สตีฟคิดออกแล้ว เนื่องจากเขาถูกเย่เชนดึงขึ้นเรือของโจรแล้วเขาจึงไม่สามารถเป็นนักโทษบนเรือที่ถอนหายใจและถอนหายใจตลอดทั้งวันได้อย่างแน่นอน ยืมคำพูดของคนจีนโบราณถ้ามันมามันจะปลอดภัยและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการหาวิธีที่จะปักหลักบนเรือของเย่เฉิน นี่เป็นเพราะว่าเขาจะเป็นพระสังฆราชในอนาคตได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเย่เฉิน ถ้าเขาไม่ต้องการให้ตัวเองเป็นเขาเพียงแค่ปล่อยให้เฮเลนาผลักยาเล็กน้อยให้กับชายชราเป็นระยะระยะและโดยพื้นฐานแล้วเขาสามารถนั่งในที่นั่งของมกุฎราชกุมารจนกว่าเขาจะเสียชีวิต ดังนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นพระสังฆราชหรือไม่หรือเขาจะมีชีวิตที่ยืนยาวในอนาคตหรือไม่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับความปรารถนาของเย่เชน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทำไมไม่ทำตามเขา เขาต้องแสดงความจริงใจและการมาที่จินหลิงเพื่อลงทุนเป็นการส่วนตัวเป็นวิธีที่ดีสำหรับทั้งผู้คนและเงินที่จะเข้ามา เมื่อเห็นว่าสตีฟได้ออกแถลงการเย่เชนก็ยิ้มและพูดว่าจินลิ่งเป็นสถานที่ที่ดีที่มีผู้คนที่โดดเด่นเนื่องจากเอ็มเออร์โรชิลตั้งใจจะมาที่จินลิ่งเพื่อลงทุนจากนั้นฉันในฐานะบุคคลจากจินลิ่งก็ยินดีต้อนรับอย่างอบอุ่นโดยธรรมชาติ สตีฟกลัวว่าเย่เชนจะไม่เต็มใจที่จะพาตัวเองไปนั่งแต่ตอนนี้เขาเห็นว่าเขาแสดงการต้อนรับแล้วเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพูดโดยไม่ลังเลว่าด้วยคำพูดของเอ็มเออร์เย่ฉันโล่งใจ เย่เฉินพยักหน้าและหยิบขวดไวน์ขาวที่ยังไม่ได้เทขึ้นมาและต่อหน้าสตีฟเขาก็หยิบยากระจายเลือดและยาช่วยหัวใจออกมาก่อนจะวางยาลงในขวด ยาอายุวัฒนะมะเกลือละลายทันทีเมื่อเข้าสู่ไวน์และย้อมเนื้อไวน์ให้มีสีน้ำตาลอมเทาอ่อน สตีฟทุกคนดูตกใจคิดว่านี่นี่จะเป็นไปเพื่อตัวเองที่จะดื่ม ทันทีหลังจากนั้นเย่เฉินหยิบถ้วยไวน์ขึ้นมาแล้วเทให้โจเหลียงหยุนจากนั้นเทลงในถ้วยของสตีฟอีกเล็กน้อย สตีฟเห็นว่าเย่เฉินเทไปที่โจเหลียงหยุนเกือบสองในห้าและเทลงมาเองเกือบหนึ่งในห้าแล้วรีบพูดว่าเย่ นายเย่ฉันยังดื่มได้อีกนิดหน่อย เย่เฉินยิ้มสตีฟแม้ว่าไวน์สมุนไพรจะดีแต่อย่าโลภ หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็เทส่วนที่เหลือลงในถ้วยของเขาเอง ดวงตาของสตีฟโลภแต่เขาไม่กล้าพูดอะไรมากกว่านี้เพราะหนึ่งในห้านี้ก็ไม่มีอะไรเลยถ้าเขาทำตัวโลภในเวลานี้เขากลัวว่ามันจะทำให้เย่เฉินไม่พอใจ ดังนั้นเขาจึงพูดด้วยความเคารพอย่างยิ่งว่าขอบคุณเอ็มเออเย่ขอบคุณเอ็มเออเย่ โจเหลียงหยุนก็ปลื้มใจและพูดว่านายน้อยเย่ นี้ขอบคุณมากจริงๆเย่เฉินยิ้มอย่างเขินอายและพูดว่าลุงโจเราไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนี้มาก่อนมาดื่มด้วยกันเช่นเดียวกับการต้อนรับสตีฟสู่จินหลิงตั้งแต่เนิ่นๆหลังจากที่เขากลายเป็นนักธุรกิจต่างชาติที่ลงทุนสูงสุดในจินหลิงเราก็ถือว่ามีส่วนช่วยประเทศและความพยายามของจินหลิงในการดึงการลงทุนจากต่างประเทศ โจเหลียงหยุนพยักหน้าหนักหยิบแก้วไวน์ขึ้นมาแล้วพูดว่าถ้าอย่างนั้นยินดีต้อนรับสตีฟสู่จินหลิงล่วงหน้า สตีฟรีบหยิบแก้วไวน์ด้วยมือทั้งสองข้างและพูดเสียงดังว่าไม่ต้องกังวลคุณทั้งคู่ ฉันจะทำให้ดีที่สุดอย่างแน่นอน หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็มองไปที่เย่เชนอีกครั้งทันทีเพราะไวน์สมุนไพรที่เย่เชนมอบให้เขาจะไม่กล้าดื่มโดยตรงถ้าเย่เชนไม่พูดอะไร เย่เฉินยิ้มในขณะนี้และยกถ้วยไวน์ขึ้นพูดว่ามาเถอะแห้งไปเถอะ ทันทีที่สตีฟได้ยินดังนั้นเขาก็รีบหยิบถ้วยไวน์ขึ้นมาดื่มเหล้าแรงๆในถ้วย ทันทีที่ไวน์เข้าปากความรู้สึกก็แตกต่างไปจากเมื่อกี้อย่างมาก แม้ว่าการดื่มไวน์จะเป็นกระแสร้อนเช่นกันแต่กระแสร้อนนั้นเผ็ดและกระตุ้นแต่ไวน์สมุนไพรนี้เกี่ยวกับความรู้สึกอบอุ่นและการบำรุงและหลังจากดื่มแล้วดูเหมือนว่าทุกรูขุมขนจะสบายเป็นพิเศษ ท้ายที่สุดมันเป็นยากระจายเลือดและประหยัดหัวใจที่ได้รับการปรับปรุงโดยเมดิซีนคอลดรอนและความแรงของมันเพิ่มขึ้นกว่าสองเท่าเมื่อเทียบกับรุ่นแรกสุดดังนั้นหนึ่งในห้าของยาเม็ดนี้จะสามารถนำสตีฟกลับสู่สภาพที่เขาเป็นเมื่อสองปีก่อนในแหล่งกำเนิดเป็นอย่างน้อย คราวนี้ให้เขารู้สึกถึงผลยาที่เอาแต่ใจและหาที่เปรียบมิได้ผู้คนไม่เหนื่อยมากนั่งบนแมสซ่ายังไม่รู้สึกปวดหลังปวดก้นแม้ดวงตาจะดีกว่าก่อนหน้านี้มากดูเหมือนว่าระดับของสายตายาวตามอายุมีความคืบหน้าอย่างมาก ในระยะสั้นคือความง่ายที่ไม่เคยมีมาก่อน จากนั้นมองไปที่ด้านตรงข้ามของโจเลียงยุนเห็นได้ชัดว่าใบหน้าเป็นมากกว่าสีดอกกุหลาบจำนวนมากแม้แต่ริ้วรอยก็มองเห็นได้น้อยกว่ามาก เมื่อเขาคิดถึงความจริงที่ว่ายาที่ผู้คนดื่มนั้นมีประสิทธิภาพเป็นสองเท่าของเขาเองสตีฟก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉาในใจ ในขณะนี้เองที่สตีฟอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสะเทือนใจคุณเย่ ฉันรู้ว่าทำไมพ่อของฉันถึงสนใจ ยาอายุวัฒนะของคุณมากนี้สิ่งที่คุณดื่มลงไปไม่ใช่ยาแต่เป็นการย้อนเวลา เย่เฉินหัวเราะสตีฟจำไว้อย่างหนึ่งใครก็ตามที่มีชีวิตอยู่เป็นเวลานานเป็นผู้ชนะที่แท้จริงถ้าคุณโชคดีชีวิตของคุณยังไม่ถึงครึ่งทางจนถึงตอนนี้อนาคตยังอีกยาวไกลและมีความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด สตีฟรีบลุกขึ้นยืนและโค้งคำนับอย่างสุดซึ้งต่อเย่เชนเอ็มเออเย่ตอบว่าใช่ฉันหวังว่าฉันจะมีโอกาสในอนาคตที่จะไปกับเอ็มเออเย่เสมอและฟังคำสอนของเขาเสมอ ในขณะที่เย่เฉินกำลังผลักถ้วยกับโจเหลียงหยุนและสตีฟเซี่ยวฉางกุลก็พบโรงแรมด่วนราคาถูกที่จะเข้าพัก เขาไม่กล้าบอกลูกสาวและลูกเขยว่าเขากลับไปจีนแล้วและเขาไม่ต้องการเสียเงินเพิ่มค่าที่พักดังนั้นเขาจึงต้องทำหนึ่งคืนในโรงแรมทางลัดแล้วไปสนามบินแต่เช้าตรู่ของสนามบินเพื่อบินกลับดูไบเพื่อพบกับหมาหลาน หลังจากอาบน้ำในห้องน้ำที่ขึ้นราและมีกลิ่นเหม็นเซี่ยวฉางกุลก็นอนลงบนเตียงที่ทรุดโทรมและน้ำตาก็ไม่สามารถระงับได้อีกครั้งและออกมาจากดวงตาของเขา เขาพลาดโอกาสดีๆไปไม่น้อยในชีวิตฮันไมกิ้งเป็นหนึ่งเดียวและพระพุทธรูปสำริดทองซ่งเหนือเป็นองค์ที่สอง นอกจากนั้นเขาคิดย้อนกลับไปอย่างรอบคอบเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองและดูเหมือนว่าเขาไม่ได้คว้าโอกาสดีๆเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะเข้าสู่สมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรและกลายเป็นรองประธานบริหารแต่เขาก็พาตัวเองออกจากเกมด้วย ตอนนี้เขาต้องนอนบนเตียงถือโทรศัพท์มือถือให้ประธานาธิบดีเปเพื่อเตรียมอีเมลลาออกแต่เขาก็รู้ด้วยว่าอีเมลลาออกคือการผ่านญัตติเพื่อแสดงทัศนคติของเขาหรือให้ประธานาธิบดีเปออกจากที่ว่างสำหรับสำนักงานที่ดีของเขา ในเวลานี้ประธานเปไม่ได้อยู่เฉยๆที่บ้านเขาพบหมายเลขโทรศัพท์มือถือของอาจารย์ฮง ดับเบิลยู จากการสอบถามมากมาย หลังจากลังเลอยู่พักหนึ่งเขาก็ยังโทรหาอาจารย์ฮงที่ห้า ในความเห็นของเขาเขาเป็นหัวหน้างานของเซี่ยวฉางกุลและเซี่ยวฉางกุลและมิตรภาพความสัมพันธ์ระดับปรมาจารย์ที่ห้าของฮงตอนนี้เขาอยู่ภายใต้แรงกดดันที่จะจัดการกับเซี่ยวฉางกุลควรทักทายอาจารย์คนที่ห้าของฮงมิฉะนั้นในกรณีที่ฮง Fifth Master หันกลับมาตำหนิหัวของเขาเขาไม่ใช่เพราะไม่มีเหตุผลที่จะทำให้เขาขุ่นเคือง เขาต้องทำให้อาจารย์ฮง ดับเบิลยู ชัดเจนว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องจัดการกับเซี่ยวฉางกุลแต่เพื่อเห็นแก่ใบหน้าของมาสเตอร์ฮง ดับเบิลยู และความสัมพันธ์ของเขากับเซี่ยวฉางกุลเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาตำแหน่งรองประธานาธิบดีให้กับเซี่ยวฉางกุล เมื่อฮง ดับเบิลยู ได้รับโทรศัพท์ที่ไม่คุ้นเคยเขาถามด้วยความระมัดระวังว่าอันไหน ประธานเปรีบพูดอย่างนอบน้อมว่าสวัสดีฉันขอถามหน่อยได้ไหมว่าเป็นอาจารย์ที่ห้า ฉันเองฮง ดับเบิลยู ให้อืมและถามเขาว่าคุณเป็นใคร คุณกำลังมองหาอะไรจากฉัน ประธานเปรีบอธิบายว่าสวัสดีอาจารย์ห้าฉันชื่อเปอาเก่าจากสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรของเราเราเคยพบกันมาก่อน โอฮง ดับเบิลยู จำเขาได้และพูดว่าเป็นประธานเปอาคุณมีหมายเลขโทรศัพท์ของฉันได้อย่างไร ประธานเปพูดอย่างยุ่งเหยิงว่าฉันยังขอให้เพื่อนสองสามคนช่วยฉันสอบถามเกี่ยวกับหมายเลขของคุณฮง ดับเบิลยู ยิ้มคงเดาได้ว่าการโทรของเขาน่าจะเกี่ยวข้องกับเซี่ยวฉางกุลดังนั้นเขาจึงพูดว่าคุณกำลังมองหาอะไรฉันคุณก็พูดได้ ประธานเปไม่ว่างพูดว่าโอยอาจารย์ห้านี่ฉางกุลกับคนของคุณจางเออเมาด้วยกันเพื่อมีส่วนร่วมในสิ่งนั้นเมื่อเร็วๆนี้ไม่ได้อยู่ในแวดวงโบราณค่อนข้างร้อนดี ไม่ทราบว่าคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้อัญประกาศคู่ฮง ดับเบิลยู กล่าวว่าฉันได้ยินคุณไปต่อ จากนั้นประธานเปกล่าวว่าพูดตามตรงสิ่งนี้ไม่เพียงแต่มีผลกระทบอย่างมากในแวดวงโบราณในด้านการประดิษฐ์ตัวอักษรและการวาดภาพของเราตลอดจนแง่มุมทางวรรณกรรมและศิลปะของเมืองของเราก็มีผลกระทบไม่มากนัก คุณรู้ด้วยว่าฉันได้กล่าวถึงชางคุงกับที่นั่งรองประธานบริหารมาก่อนแล้วและตั้งใจจะรอให้ฉันออกจากสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรแล้วหาทางยกเขาไปทางขวา พูดแบบนี้เปจะถอนหายใจยาวพูดอย่างช่วยไม่ได้พูดตามตรงฉันต้องการรักษารองประธานบริหารของเขาในตำแหน่งนี้ไว้แต่ผลกระทบของสิ่งนี้ใหญ่เกินไปและแย่มากตอนนี้ฉันไม่สามารถทนต่อแรงกดดันนี้ได้ดังนั้นทำได้เพียงปล่อยให้ชางคุงวางตัวก่อนรองประธานบริหารของตำแหน่งนี้ที่จะยอมแพ้จากนั้นฉันก็พยายามเอาใจพนักงานให้มากที่สุดแล้วจัดให้เขาเป็นรองประธานทั่วไปโดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าอัตราความสำเร็จยังค่อนข้างสูงหากในกรณีที่ไม่สามารถแก้ไขได้อย่างน้อยฉันก็จะออกจากชางคุงด้วยตำแหน่งผู้อำนวยการคุณคิดอย่างไรฮง ดับเบิลยู รู้ถึงความตั้งใจของเขานั่นคือเขากลัวว่าเขาจะหันหลังกลับและตำหนิเขาเพราะเซี่ยวฉางกุลถูกปลดระดับ ตามเหตุผลตอนนี้เขาอืมพูดประโยคหนึ่งแล้วทำงานหนักประธานไปเรื่องนี้โดยพื้นฐานแล้วก็ผ่านไปแล้วหันหลังกลับเซี่ยวฉางกุลควรจะสามารถชอบประธานเปได้อย่างน้อยก็อยู่ในตำแหน่งผู้อำนวยการ อย่างไรก็ตามเขาคิดว่าทัศนคติของอาจารย์เย่เชนเย่นั้นชัดเจนมากคือการปล่อยให้เซี่ยวฉางกุลให้บทเรียนเล็กน้อยถ้าเขาอยู่ในเวลานี้แล้วช่วยเขารับรองไม่ใช่สิ่งที่ตรงกันข้ามกับความคิดของเย่เชน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาแซงทำเป็นประหลาดใจและถามประธานเปทำไมคุณต้องบอกฉันเกี่ยวกับกิจการภายในของสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและการวาดภาพของคุณ ฉันไม่ได้เป็นสมาชิกของสมาคมของคุณแล้วใครทำหรือไม่ทำอะไรมันเกี่ยวอะไรกับฉัน อ้าว ประธานเปยอไม่ฟื้นคืนสติสักครู่ เขาได้ยินว่าน้ำเสียงของฮง ดับเบิลยู ดูเหมือนจะไม่พอใจเล็กน้อยแต่ชั่วขณะหนึ่งเขาไม่สามารถจับได้ว่าแหล่งที่มาของความไม่พอใจนี้คืออะไรมันเป็นความไม่พอใจกับพฤติกรรมของเขาเองในการเรียกเขาไปรายงานหรือไม่พอใจกับการจัดการสถานการณ์ของเขาเองหรือว่าเขาไม่ต้องการมีส่วนร่วมในเรื่องนี้เลย ประธานเปที่ไม่สามารถเข้าใจประเด็นสำคัญได้รีบพูดว่าอาจารย์ห้าฉันรายงานคุณด้วยไม่ต้องการหันหลังให้คุณในเรื่องนี้มีความเข้าใจผิดใดๆฉันยังกังวลว่าในกรณีที่คุณรู้ว่าชางคุณถูกปลดระดับอารมณ์ไม่มีความสุข ฮงไฟพูดอย่างตรงไปตรงมาและฉันไม่เกี่ยวอะไรกับฉันมีความสุขหรือไม่มีความสุข สมาคมคัดลายมือและจิตรกรรมของคุณแม้ว่าพรุ่งนี้จะถูกยุบแต่ก็ยังไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน พูดอย่างนั้นเขาก็พูดด้วยความใจร้อนว่าเอาละฉันมีบางอย่างอยู่ข้างๆดังนั้นฉันจะวางสายก่อนคุณไม่มีอะไรทำและอย่าโทรหาฉัน ประธานเปยังไม่ตอบสนองเสียงปี๊บที่ยุ่งเหยิงมาจากอีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์ทำให้เขารู้ว่าอีกฝ่ายวางสายไปแล้ว คราวนี้ถึงคราวที่ประธานเปยอจะสับสน เขาอดไม่ได้ที่จะพึมพำกับตัวเองว่าอาจารย์ฮงห้าหมายถึงอะไรกันแน่ เขาไม่ต้องการสนใจชีวิตหรือความตายของเซี่ยวฉางกุล เมื่อก่อนเขาไม่ค่อยสุภาพกับเสี่ยวชางคุนเหรอ ภรรยาของประธานเปออกมาจากห้องนอนมองไปที่ประธานเปที่งุนงงอดไม่ได้ที่จะถาม โอเปอาจารย์ฮงฟิปพูดอะไรทางโทรศัพท์ ประธานเปกล่าวว่าเขาบอกว่าเรื่องของสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและการวาดภาพไม่เกี่ยวข้องกับเขา กล่าวว่าแม้ว่าจะถูกยุบแต่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเขา ภรรยาของประธานเปพูดทันทีว่าจำเป็นต้องคิดหรือไม่ ต้องเป็นเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจจะสนใจเรื่องของเสี่ยวชางคุน ปรมาจารย์หงห้าไม่สนใจเรื่องของเสี่ยวฉางคุนเหรอ ประธานเปยออุทานว่าแต่แต่เขาเคารพเสี่ยวชางคุนมากก่อนหน้านั้นเราไปกินข้าวที่ Heavenly Fragrance Mansion ไม่เพียงแต่เขาหยิบกล่องที่ดีที่สุดออกมาแต่เขายังริเริ่มที่จะส่งไวน์ริเริ่มที่จะมาและปิ้งไวน์ ภรรยาของเขาโบกมือและพูดว่าโอเปคุณอยู่ในสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและการวาดภาพบำนาญประเภทนี้มาเป็นเวลานานในหน่วยศิลปะและวัฒนธรรมความไวของกลิ่นลดลงอย่างมาก แม้ว่าเมื่อวานคนสองคนจะนอนด้วยกันแต่วันนี้พวกเขาอาจจะชักดาบนับประสาอะไรกับพวกเขาสองคน ภรรยากล่าวและพูดว่าและคุณต้องรู้ว่าจางเออเมาเป็นกองทหารของปรมาจารย์หงห้าของเขาผลของเสี่ยวฉางคุณกับเขาเพื่อสมรู้ร่วมคิดตั้งค่าการฉ้อโกงสิ่งเลวร้ายแบบนี้อาจารย์หงห้าจะมีความสุขได้ และตามที่แวดวงเพื่อนของจางเออเมากล่าวว่าการฉ้อโกงเงินเข้ากระเป๋าของเสี่ยวฉางกุลสิ่งนี้พิสูจน์อะไรได้บ้าง นี่เป็นการพิสูจน์ว่าจางเออเมากำลังทำหน้าที่เป็นแพทซี่ของเซี่ยวฉางกุลในเรื่องนี้และกำลังทำงานในนามของเซี่ยวฉางกุล เหอเสี่ยวฉางคุนกล้าใช้ที่ปรึกษาทางทหารของอาจารย์หงเป็นคนขี่ม้าและยังทำให้เกิดเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่เช่นนี้ใบหน้าของอาจารย์หงจะแขวนไว้ได้ไหม ในช่วงเวลาเช่นนี้เมื่ออาจารย์หงห้าโกรธเขาจะเลิกกับเสี่ยวชางคุนในกระบวนการอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินเช่นนี้ประธานเปก็อุทานว่าภรรยาตามความหมายของคุณปรมาจารย์ฮงฟิปไม่สนใจความตายหรือชีวิตของเซี่ยวฉางกุลอีกต่อไปแล้ว แน่นอนภรรยากล่าวว่าถ้าเขาสนใจเขาจะแสดงทัศนคติของเขาในตอนนี้ผู้คนไม่ยอมให้คุณโทรหาเขาด้วยซ้ำนั่นคือเขาไม่ต้องการสนใจเรื่องนี้และไม่เต็มใจที่จะพูดอย่างชัดเจน ฉันไป ประธานเปกัดริมฝีปากของเขาบางคนรู้สึกหดหู่ใจกล่าวว่าเร็วที่จะรู้ว่าเขามีทัศนคติเช่นนี้ฉันจะไม่ให้เซี่ยวฉางกุลรับประกันฉันต้องการให้เขาเป็นรองประธานของตำแหน่งมันเป็นเพียงเพื่อเอาใจปรมาจารย์หงทั้งห้าและเกรงว่าอาจารย์หงฟิปจะตำหนิเขาในอนาคตแต่ตอนนี้อาจารย์หงห้าขี้เกียจเกินกว่าจะสนใจเขาแล้วทำไมฉันถึงต้องช่วยเขาด้วยความกดดันมากมาย ใช่ ภรรยาพูดโดยไม่คิดว่าเนื่องจากอาจารย์หงห้าได้แสดงจุดยืนแล้วคุณไม่จำเป็นต้องช่วยเขาเลยในเรื่องนี้และคุณต้องรู้ว่าตราบใดที่คุณช่วยเขาในเรื่องนี้ทุกคนจะรู้สึกว่าคุณแค่เข้าข้างเขาและสิ่งนี้จะทำให้คุณมีเรื่องให้พูดถึงอย่างแน่นอนและถ้าคุณสามารถยุติธรรมและเป็นกลางในเรื่องนี้มันจะทำให้คุณได้รับชื่อเสียงที่ดีสำหรับตัวคุณเองอย่างแน่นอน ภรรยาของเขากล่าวและอดไม่ได้ที่จะเตือนเขาว่าเปอาผู้เฒ่ามีบางสิ่งที่คุณไม่สามารถมองโลกในแง่ดีเกินไปคุณต้องพิจารณาสิ่งหนึ่งนั่นคือในกรณีที่คุณไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งในครั้งนี้จะทำอย่างไร ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นประธานเปตบริมฝีปากของเขาถ้าคุณไม่ลุกขึ้นคุณก็ทำได้ต่อไปในสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและจิตรกรรมเท่านั้น ภรรยาพยักหน้าและถามว่าหากคุณต้องอยู่ในสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรต่อไปในอนาคตคราวนี้ไม่ว่าจะเป็นความโปรดปรานหรือความเป็นกลางจะส่งผลโดยตรงต่ออนาคตของคุณในความสง่างามและสถานะของสมาคมความคิดเห็นส่วนตัวของฉันคือสถานการณ์นี้ไม่จำเป็นเลยสำหรับเสี่ยวชางคุณและส่งผลต่อภาพลักษณ์ของคุณเอง ประธานเปพยักหน้าอย่างครุ่นคิดและพูดอย่างเชื่องช้าว่าแต่ฉันสัญญากับเขาแล้วว่าจะ ภรรยาถามอย่างมีวาทศิลป์ว่าสัญญาอะไรสัญญากับคนอื่นได้หลายอย่างพี่สาวของฉันเมื่อเธอซื้อบ้านเพื่อยืมเงินฉันก็สัญญากับเธอแต่เธอหันหัวไปยืมสองล้านฉันสามารถให้เธอได้ เธอขายบ้านเก่าให้บ้านใหม่รวมสองล้านเพื่อชดเชยส่วนต่างของราคาคุณบอกว่าเธอมองหาฉันเพื่อยืมล้านก็สมเหตุสมผลเช่นกันอาสองล้านเปิดปากทั้งหมดมองหาฉันที่จะยืมแล้วไม่ใช่ฉันช่วยเธอเปลี่ยนบ้าน พี่สาวไม่ได้อ้าปากแบบนี้เพราะเธอมีความรู้สึกดีที่จะอ้าปากนี้ฉันก็มีความรู้สึกที่ดีที่จะปฏิเสธ ประธานเปถามเธอว่าถ้าอย่างนั้นคุณหมายความว่าฉันไม่สนใจที่จะปกป้องบทสวดของเซี่ยวฉางกุล ภรรยาเกิดความคิดขึ้นมาว่าคุณไม่ได้ขอให้เขาส่งอีเมลลาออกเหรอ เขาแค่ต้องการส่งอีเมลนั้นดังนั้นคุณสามารถใช้โอกาสนี้ตกลงลาออกของเขาได้ใช่ไหม ประธานเปยอพูดด้วยความยากลำบากว่า นี้นี่เป็นหลานชายมากเกินไปฉันปล่อยให้เขาส่งอีเมลลาออกเป็นคนแรกที่สละตำแหน่งรองประธานบริหารแล้วไปไกล่เกลี่ยกับรองประธานเหล่านั้นเราแก้ปัญหาภายในปัญหาภายในเซี่ยวฉางกุลปล่อยให้ขั้นตอนเราต่อไปทุกคนมีความสุขแต่ถ้าฉันเป็นเซี่ยวฉางกุลนี่ไม่ใช่กับธนาคารที่ประสงค์ร้ายดึงสินเชื่อลักษณะ ถ้าเขารู้ว่าฉันหลอกเขาเขาจะเกลียดฉันจนตาย คุณกลัวอะไร ภรรยาถามเขาอารมณ์เสียเล็กน้อย คุณกลัวเขามากเซี่ยวฉางกุลเกลียดคุณหรือไม่ ตอนนี้พี่สาวของฉันเกลียดฉันเกลียดฟันของฉันฉันพูดอะไร เธอเกลียดฉันอีกครั้งเงินนี้ฉันไม่สามารถให้เธอยืมได้ ถ้าฉันกลัวว่าเธอเกลียดฉันและให้เงินสองล้านแก่เธอ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ผลที่ได้คือเธอจะเปลี่ยนบ้านใหม่โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทแล้วปรับปรุงใหม่ในปีนี้เปลี่ยนรถในปีหน้าให้ลูกของเธอแต่งงานในปีหน้าและให้กำเนิดหลานของเธอในปีถัดไปใช้เงินไปกับสิ่งหนึ่งแล้วสิ่งหนึ่งและเธออาจไม่สามารถจ่ายเงินให้เราสองล้านในสาม ห้าหรือสิบหรือแปดปี สองล้านฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแค่ใส่ในบัญชีสากลตามสัญญารับประกัน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีคือดอกเบี้ย เจ็ดหมื่น หยวนไม่นับดอกเบี้ยสิบปีคือ เจ็ดแสน ใครจะชดเชยเงินนี้ให้ฉัน ฉันกินการสูญเสียโง่ๆนี้ไม่ได้ เธอกล่าวเสริมว่าตอนนี้คุณช่วยเซี่ยวฉางกุลไม่มีความหมายฮงไฟมาสเตอร์ไม่สนใจเขาและไม่น่าจะจำความดีของคุณได้เพราะเหตุนี้คุณปกป้องเขาและอะไรดี ไม่มีประโยชน์เลย และเพราะคุณประกันตัวเขาออกไปคุณจะต้องได้รับชื่อเสียงที่ไม่ดีในเรื่องความโปรดปรานและปกปิดผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณในอนาคตในสมาคมคัดลายมือและจิตรกรรมนี่คือที่จับของคุณเผื่อว่าวันหนึ่งรองประธานเหล่านั้นที่อยู่ในมือของคุณต้องทำให้คุณผิดหวังและเขียนจดหมายแจ้งเบาะแสคุณก็ทำเพื่อ ประธานเปเหงื่อออกเย็นและรีบพูดว่าถ้าคุณพูดแบบนั้นฉันก็ไม่สามารถปกป้องเขาได้อีกต่อไป หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ถอนหายใจยาวและพูดว่ามันก็แค่นั้นในช่วงเวลาเช่นนี้แน่นอนว่าทุกคนกวาดหิมะหน้าประตูของพวกเขาไม่เคยสนใจน้ำค้างแข็งบนกระเบื้องของคนอื่นและฉันจะไม่ตำหนิว่าไม่ชอบธรรมต่อเสี่ยวฉางคุณตำหนิเขาเพียงทำสิ่งต่างๆโดยไม่คิดและสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเอง ในเวลานี้เซี่ยวฉางกุลได้เขียนจดหมายลาออกเสร็จแล้ว เขายังรู้ว่าเขาต้องการดูดีดังนั้นอีเมลจึงถูกส่งไปยังประธานาธิบดีเปเพียงอย่างเดียว ประธานเปได้รับอีเมลและเปิดอ่านถ้อยคำของเซี่ยวฉางกุลทันทีซึ่งก็คือเขาตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งรองประธานบริหารด้วยเหตุผลส่วนตัวของเขาเองและขอให้ประธานเปอนุมัติ ตามความตั้งใจก่อนหน้านี้ประธานเปจะเรียกรองประธานาธิบดีต่อไปนี้ไปประชุมในวันพรุ่งนี้ให้พวกเขาดูอีเมลจากนั้นแจ้งให้พวกเขาชัดเจนว่าเซี่ยวฉางกุลเป็นคนลงคนเดียวและบางคนก็ขึ้นและเรื่องนี้จะหยุดและทุกคนจะมีความสุข อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้วางแผนที่จะปกป้องเซี่ยวฉางกุลอีกต่อไป ดังนั้นอีเมลลาออกของเซี่ยวฉางกุลจึงกลายเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาที่จะตัดความสัมพันธ์กับเซี่ยวฉางกุล เขาสามารถตอบกลับอีเมลอย่างตรงไปตรงมาและอนุมัติการลาออกของเซี่ยวฉางกุลในอีเมลเพื่อให้เซี่ยวฉางกุลสามารถเก็บของและออกจากสมาคมได้ อย่างไรก็ตามเขากลัวว่าเสี่ยวชางคุงจะมาหาปัญหาของตัวเองกลางดึกบวกกับความจริงที่ว่าเสี่ยวชางคุนจะต้องนั่งเครื่องบินกลับดูไบในเช้าวันพรุ่งนี้ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจอนุมัติการลาออกของเสี่ยวชางคุงในวันพรุ่งนี้เพื่อที่ว่าเมื่อเสี่ยวชางคุนรู้ว่าเขามาถึงดูไบแล้วเขาสามารถให้เวลาเขา สองสาม วันในการย่อย ดังนั้นอีเมลลาออกของเซี่ยวฉางกุลจึงถูกส่งออกไปไม่ใช่ห้านาทีประธานเปตอบกลับอีเมลเซี่ยวฉางกุลคลิกเพื่อดูเพียงเพื่อดูประธานเปตอบว่ารองประธานเซี่ยวริเริ่มที่จะลาออกมันเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ต่อสมาคมของเราอย่างไรก็ตามสถานการณ์ส่วนตัวของรองประธานเซี่ยวและความเต็มใจที่จะได้รับความเคารพดังนั้นโปรดขอให้รองประธานทุกคนมาที่สำนักงานของฉันในเช้าวันพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกา เพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้หารือเรื่องนี้ด้วยกัน เซี่ยวฉางกุลยังคงสงสัยว่าประธานเปตอบกลับอีเมลของตัวเองอย่างไรเพื่อให้รองประธานาธิบดีคนอื่นๆไปที่สำนักงานของเขาเพื่อประชุมตามด้วยการมองอย่างใกล้ชิดประธานเปได้คัดลอกทุกคน การคัดลอกทุกคนเมื่อตอบกลับอีเมลก็เหมือนกับการส่งต่ออีเมลที่เขาส่งให้ผู้อื่นเช่นกัน หัวใจของเซี่ยวฉางกุลรู้สึกแบบนี้ประธานและรองประธานสองสามคนสามารถพูดคุยภายในได้โดยไม่จำเป็นเลยที่จะคัดลอกทุกคนดังนั้นพวกเขาจึงรีบส่งเสียงบนเวยป๋อเพื่อถามประธานเปประธานเปคุณเพิ่งตอบกลับอีเมลคัดลอกทุกคนไม่ได้ตั้งใจชี้ผิดอา ประธานเปตอบว่าช้างกุลคุณเรื่องนี้ในความเป็นจริงเราทุกคนรู้ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องซ่อนเพื่อที่เราจะได้ปรากฏตัวเพื่อทำสิ่งต่างๆอย่างยุติธรรมและเปิดเผยคุณสามารถวางใจได้การประชุมในวันพรุ่งนี้ฉันจะหารือกับประธานาธิบดีสองสามคนอย่างรอบคอบ เซี่ยวฉางกุลคิดว่าประธานเปกล่าวว่าก็สมเหตุสมผลเช่นกันสิ่งของตัวเองในแวดวงของเก่าและแวดวงศิลปะเป็นที่รู้จักกันมานานแล้วไม่จำเป็นต้องซ่อนตัวอยู่ในสมาคมอย่างไรก็ตามมันเป็นโรงละครทำเพื่อให้ทุกคนเห็นจริงๆแล้วโน้มน้าวใจมากกว่า ดังนั้นเขาจึงวางใจลงและพูดกับประธานเปประธานเปฉันจะกลับไปที่ดูไบในเที่ยวบินเช้าวันพรุ่งนี้โปรดดูแลด้านนี้ ประธานเปกล่าวว่าไม่ต้องกังวลฉางกุลฉันจะดูแลมันอย่างแน่นอน เซี่ยวฉางกุลก็ไม่สงสัยในตัวเขาเช่นกันพูดอย่างยิ้มแย้มว่าถ้าอย่างนั้นก็ยากสำหรับคุณประธานเปเมื่อฉันกลับมาฉันจะเลี้ยงคุณด้วยเครื่องดื่มดีๆที่เทียนเซี่ยงฟู หลังจากที่ประธานเปได้ยินข้อความนี้จากเขาเขาก็ไม่ได้ที่จะพึมพำว่ายังคงเป็นคฤหาสน์น้ำหอมสวรรค์อาจารย์ฮง ดับเบิลยู ไม่สนใจคุณอีกต่อไปแล้วบางทีในอนาคตใน Heavenly Fragrance Mansion คุณอาจไม่ดีเท่าฉัน ถอนหายใจประธานเปโยนโทรศัพท์มือถือของเขาทิ้งและพูดกับภรรยาของเขาด้วยท่าทางแสดงความยินดีกับตัวเองฉันไม่ได้ล้มลงดาบของฉันจริงๆเพราะเรื่องขององค์การฉ้อโกงเป็นสิ่งที่เซี่ยวฉางกุลทำด้วยตัวเองภรรยาที่ถูกต้อง ภรรยาของเขาไม่ว่างกล่าวว่าแน่นอนคุณไม่ได้ตกบ่อน้ำคุณทันเวลาที่จะขีดเส้นกับเขาฉันเห็นอาคุณไม่ได้เรียกรองประธานสองสามคนในวันพรุ่งนี้เพื่อเปิดการประชุมเล็กๆคุณเพียงแค่เรียกทุกคนทุกคนมารวมกันเพื่อเปิดการประชุมใหญ่จากนั้นเสี่ยวฉางคุณก็ยังไม่อยากอยู่ในสมาคมเรื่องนี้เพื่อมีส่วนร่วมในการลงคะแนนเสียงอย่างเต็มที่ด้วยการแสดงมือเพื่อดูความหมายของประชาชน ถ้าทุกคนคิดว่าเซี่ยวฉางกุลและจางเออเมาไม่สำคัญหวังว่าจะรักษาเขาไว้คุณก็ไม่ต้องกังวลโดยตรงเพื่อให้เขาดี แต่ถ้าทุกคนแสดงจุดยืนและต้องการให้เขาออกจากสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและจิตรกรรมคุณไม่จำเป็นต้องรับโทษทั้งหมดสำหรับเรื่องนี้ท้ายที่สุดมันเป็นการตัดสินใจของพนักงานทั้งหมดคุณสามารถวางใจได้ว่าจะสามารถบล็อกตัวเองได้ ประธานเปหยิบขึ้นมาฉันจะพูดกับคุณด้วยวิธีนี้เซี่ยวฉางกุลแม้ว่าจะไม่มีสิ่งนั้นก็ตามเพื่อมีส่วนร่วมในการลงคะแนนเสียงเต็มรูปแบบเขาต้องออกไปด้วยเขาอยู่ในสมาคมของเราภายในบุคลากรที่เลวร้ายที่สุดทุกคนรู้ว่าเขาไม่มีระดับมืออาชีพไม่เลือกปฏิบัติอย่างหมดจดฉันเคยพูดถึงว่าก่อนที่เขาจะขึ้นมาแต่ยังเพิ่มความกดดันอย่างมาก ภรรยาของเขาพยักหน้าหัวเราะถูกต้องคราวนี้แม้ว่าจะเป็นมีดที่ยืมมาเพื่อฆ่าถ้าเขามาหาคุณหลังจากข้อเท็จจริงเพื่อถามคำถามคุณบอกว่านี่เป็นความตั้งใจของทุกคนคุณไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ใครปล่อยให้การฉ้อโกงนั้นเป็นของเขาเอง ถ้าจะตำหนิก็โทษเขาได้แค่ไม่ใช่คุณ